สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คณะสามเฒ่ารายงานตัวนะครับ ในช่วงรายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้ง ท้องถิ่น ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลและเลือกตั้งนายก
อบจ
อบจ.
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมีส่วนสำคัญในการที่จะ ดูแลประชาชนในพื้นที่
ครับ
นะทั้งจังหวัดแล้วก็ดูแลปากท้องดูแลหลายเรื่องทุกเรื่องนะแล้วก็ที่จะพัฒนาจังหวัด ซึ่งกลุ่มคนที่จะสมัครเป็นนายกอบจ.เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ ซึ่งถือว่าทำงานหนักเวลาหาเสียงหนักกว่าสสนะ
ใช่ใช่ใช่
สสยังแบ่งเป็นเขต 2-3 อำเภอนี่ทุกอำเภอ
อันนี้เขตจังหวัด
เขตจังหวัดนะครับซึ่งก็ต้องไปได้รับความนิยมทุกจังหวัดนะทั้งทุกอำเภอนะครับ
ครับ
ซึ่งเวลาทำงานจริงๆก็ต้องดูแลคนทั้งจังหวัดเหมือนกัน นะครับ ในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้สมัครของจังหวัด
จังหวัดใหญ่
นครสวรรค์
นครสวรรค์
จังหวัดใหญ่
จังหวัดใหญ่
จังหวัดใหญ่นะครับ
นะฮะนครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์นี่มี
ประตูนะประตูสู่นะฮะสู่ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ทางเหนือ
ครับ นครสวรรค์นี่มีอยู่3ท่านนะครับเบอร์ที่1คือนายศรัญ ฤกษ์อัตการ
ครับ
นะครับ
ครับ
เบอร์ที่2คือนางสาวศิริลักษณ์บัณฑิตศิลศักดิ์นะครับ เบอร์ที่3คือพลตำรวจ เอก นะครับ
สมศักดิ์
สมศักดิ์จันทพิงค์
อืม
นะครับ3ท่าน
สามท่าน
ครับ
แต่วันนี้ท่านแรกที่จะมาคุยกับเราคือนางสาวศิริลักษณ์
คือ ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ย
เขาเรียกผู้ใหญ่
ผู้ให
ผู้ใหญ่
ญ่นุ้ย
นุ้ย
ผู้ใหญ่นุ้ย
ครับครับ
นะครับ
นะครับ
ซึ่งก็สังกัดพรรคเสรีรวมไทย
อืมอืม
นะครับสังกัดพรรคเสรีรวมไทยในกลุ่มเสรีรวมไทยเดี๋ยวเรามาจะคุยกันว่าวิสัยทัศน์แนวทางในการพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่ และจังหวัดสำคัญที่จะ ของภาคกลางและภาคเหนือนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่นุ้ย ใช่ไหมครับผมเรียกถูกไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่หนุ่ยนะคะสิริลักษณ์บัณฑิตศิลศักดิ์ค่ะ
แต่ จะเป็นอดีต จะเป็นอดีตผู้ใหญ่นุ้ยจะเป็นนายกอบจ.นุ้ยนะครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจก่อนนะครับ
ค่ะ
เราจัดรายการเกาะติดเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.นะครับเราจะไม่ให้มีการประจันหน้าเราอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสเป็นเวที UNET Plus นะครับเป็นเครือข่ายใหม่ที่เราตั้งขึ้น นะครับเป็น เวทีที่จะให้เป็นสื่อกลางที่ให้โอกาสกับผู้สมัคร นายกอบจ.เนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์ให้สังคม ให้คนในท้องถิ่นเห็นว่า จังหวัดของเขาเนี่ย จะได้รับการพัฒนาไปในรูปแบบไหนจังหวัดของเขาจะไปทางไหนและมีแนวทางที่จะ เป็นความหวังที่จะให้เห็นว่าตัวเองจะ ประชาชนจะมีความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมจังหวัดจะเป็นยังไงจะเจริญขึ้นไหมนะครับ ก็เห็นนโยบาย6ข้อของ
ค่ะ
คือขออนุญาตนี้ก่อนพี่
ครับ
เดี๋ยว ท่านผู้ใหญ่ไม่รู้จักเราแนะนำตัวก่อนนะฮะ
ผมอัจฉาสุวรรณปากแพรกนะครับ
<laughs> ครับ
นะลุงดำนะครับ
นะฮะ
ผมธีรพงษ์เข็มเรื่องพลครับ
นะครับอาจารย์ละนะครับนะครับ
ครับผมสำราญจันโทครับผมสำราญจันโทครับนะฮะครับ
ครับครับ
นะครับ
นะฮะทีนี้เมื่อกี้ ลูกน้องทีมงานนะฮะได้ส่งนโยบายของ นะผู้ใหญ่นุ้ยมาให้แล้วทั้ง6ข้อ นะครับนะฮะเข้าใจว่าท่านผู้ใหญ่นุ้ยก็
ค่ะ
<coughs> พร้อมที่จะอธิบายนโยบายทั้ง 6ข้อ
หาเสียงตามนโยบาย6 ข้อนี้ใช่ไหมครับ
ตามนโยบาย6 ข้อเดี๋ยวขออนุญาต
ช่วยขยายผล
อ๋อ
ขออนุญาตผู้ใหญ่นุ้ยช่วยอธิบายไปทีละข้อนะฮะข้อแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะคอย
ค่ะ
ซัก
ซักอย่าถือว่าซัก
คอยคุยด้วยว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง
คอยคุยด้วยว่านโยบายนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยต่างเนี่ยแต่ละข้อเชิญครับเชิญครับข้อที่1ฮะการจัดทรัพยากรน้ำ
น้ำชุมชน
อ๋อค่ะก็คือการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนนะคะ
น้ำชุมชนครับ
ที่บอกว่าถือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่บอกนะคะ
ครับ
คือสร้างขึ้นเองโดยมุ่งเน้นให้ชุมชนมีแหล่งน้ำที่สะอาดแล้วก็ ใช้อุปโภคบริโภคใช่ไหมคะแล้วก็เพียงพอเกี่ยวกับการทำการเกษตรเนี่ยคือว่า
ครับ
ทางจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะส่วนมากจะเป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำ ในการทำการเกษตรแล้วก็อุปโภคบริโภคเนี่ย คือไม่ค่อยเพียงพอ คือจะประสบปัญหาเรื่องเนี้ยเป็นอย่างมากเวลาน้ำท่วมก็คือจะท่วมเลย เวลาน้ำแล้งก็คือจะไม่พอเลยค่ะคือจะขาดน้ำทำการเกษตรนะคะ
อืม
ส่วนมากก็คือจะเป็นในเรื่องนี้เป็นหลักเราก็เลยมองเห็นว่าการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับ
ก็เลย เล็งเห็นว่าโดยที่จะเข้าไปสนับสนุนก็คือว่าเข้าไปร่วมกับชุมชนนะคะและหมู่บ้านเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์ปัญหา นะคะโดยที่ลง พบปะกับประชาชนแล้วก็รับทราบปัญหาของเขาว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนเกิดปัญหา อะไรมีปัญหาอะไรบ้างที่อาจจะต้องแก้เราจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนะคะ จะประสบปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เราก็เลยจะต้องเข้าไปพบกับ พวกชาวบ้านนะคะ จะแก้ปัญหาได้
ครับ
ให้ถูกที่ถูกจุดนะคะ
ครับ
กับทีนี้เรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนเนี่ยนะครับ
ค่ะและ
แนวทางที่เป็นรูปธรรมเนี่ยฮะเท่าที่ท่านผู้ใหญ่ได้ลงไปสัมผัส กับประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
รูปลักษณ์ในการที่จะทำเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงฮะ
ใน
เช่น
แนวความคิดของผู้ใหญ่ว่าจะมีกี่
ใช่
ในแนวความคิดของหนูนะคะคืออย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอำเภอ
รูปแบบ
เขื่อน อ่างเก็บน้ำคลองโพนะคะของอำเภอแม่เปิลนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือว่ามีน้ำบริเวณที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยแต่ ชาวบ้านที่อยู่หลังเขื่อนก็คืออำเภอแม่เปิลและอำเภอแม่วง ไม่สามารถนำน้ำที่อยู่ในเขื่อนมาใช้ได้อยู่ติดกับเขื่อนเราจะทำยังไงชาวบ้านก็บอกว่าช่วยมาแก้เอานำเครื่องสูบน้ำ มาสูบแล้วก็นำน้ำมาฝั่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็คือเราจะเข้าไปพบ กับชาวบ้านว่าเอาแล้วมันจะแก้ไขยังไง
อืม
เราต้องทำยังไงแล้วจะนำน้ำตรงนั้นมา ในหมู่บ้านนี้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปรับทราบปัญหาเขาแล้วก็ นำมาแก้ไขอะค่ะ
อืม
แล้วส่วน
เพราะทีนี้โดยหลักแล้วเนี่ยคือไม่มีงบประมาณในตรงนี้ก็คืออยากจะใช้งบประมาณของอบจนะคะเข้าไปแก้ไขให้เขาก็คือใช้เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์อะค่ะ
อืม
อืม
สูบน้ำ
ครับ อ่า
จากเขื่อนคลองโพมาอำเภอแม่เปิลแล้วก็แม่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนพื้นที่อื่นล่ะครับพื้นที่อื่นล่ะครับปัญหา และวิธีการแก้ไข
ยัง ยังของแม่เล่ ถ้าเรื่องน้ำไม่มีแต่ว่าทำยังไงก็คือต้องการเจาะบ่อบาดาลเราก็จะเข้าไปดูเรื่องนี้ค่ะว่า
อืม
ต้องใช้งบประมาณ อะไรแบบไหนเราก็ เข้าไปดูเขาตรงนั้นนะคะเพราะว่าอย่างทางของ
ครับ
พื้นที่ที่อย่างบึงบรเพชรอย่างนครสวรรค์ใช่ไหมคะก็คือว่าต้องเข้าไปปรับปรุงบึงบรเพชรให้มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการทำการเกษตรไป
ครับ
ผ่านน้ำจากแม่น้ำยมแม่น้ำน่านเข้าบึงบรเพชรอะค่ะโดยการขุดลอกคลองสาขาต่างๆให้มีประสิทธิภาพ
อืม
เก็บกักน้ำในบึงบรเพชรให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ปรับปรุงระบบกระจายน้ำ จากบึงบรเพชรสู่ ชุมชนให้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทุกพื้นที่เนี่ยจะต้องประชาคมแล้วก็เอาประชามติของประชาชนในพื้นที่นั้นๆมาเป็นตัวแปรค่ะว่าต้องการอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขยังไงค่ะ
อืม ครับ ครับ
อืม
อื
ทีนี้มาถึงข้อ2นะครับได้มาพูดถึงบึงบอระเพ็ดพอดีจะปรับภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่นะ ทีนี้ท่านจะคิดว่ามีไอเดียที่จะปรับให้แหล่งท่องเที่ยวในบึงบอระเพ็ดเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็คือบึงบอระเพ็ดนะคะถือว่าเป็นบึงที่มีขนาดใหญ่ระดับต้นๆหรืออาจจะใหญ่ที่สุดของประเทศก็ว่าได้นะคะแต่ที่ผ่านมาขาดการบูรณาการแล้วก็การพัฒนาอย่างจริงจังนะคะดิฉันก็อยากจะผลักดันให้บึงบอระเพ็ดนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดนครสวรรค์นะคะและจะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจนะคะอย่างบูรณาการและให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ
คือปัจจุบันนี้ไอ้บึงบอระเพ็ดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว อยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะเห็นมีการลงเรือไปชมนก
อ่าอ่า
ดูนกอะไรพวกนี้
น้ำดูนะอะไร
อ่าอ่า
ครับ
ต่างๆเนี่ยนะครับจะพัฒนาให้มากกว่านั้นยังไงครับ
ก็คือว่าตอนนี้นะคะที่บึงบอระเพ็ดมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ รอบๆบึงอะค่ะพื้นที่มันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
อือฮึ
ก็คือว่า เราก็จะไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินแล้วก็ที่เขามีปัญหาตอนนี้มันมีปัญหารอบๆบึงอยู่ค่ะพื้นที่ของบึงบอระเพ็ดไม่ชัดเจนก็เลยขุดแล้วก็กองดินไว้ไม่สามารถเอาดินตรงนี้ไปทิ้งในที่ที่ถูกต้องอะค่ะมันมีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่อยู่อะค่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
ครับ
มันก็เลยทำให้มีกองดินสูงๆเยอะๆอะค่ะทีนี้เราก็จะเข้าไปแก้ไขตรงนี้อะค่ะแล้วก็อยากจะไปบูรณาการอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะอยากใช้เป็นเหมือนบึงฉวากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แต่ว่าเป็นที่เล็กๆยังไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่อะค่ะเราอยากทำให้ตรงนั้นน่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดนครสวรรค์จริงๆแล้วแบบดังๆใหญ่ๆอะค่ะอย่างบึง
ครับ
อืม
ฉวากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทีนี้มันจะต้องทำยังไงนอกเหนือจากที่การพัฒนาเรื่องพื้นที่มันตรงแล้วเราต้องทำยังไงเพื่อใส่ให้บึงบอระเพ็ดเนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพที่เป็นที่ติดตาเป็นความต้องการของประชาชน
ก็
อย่างที่บึงฉวากเนี่ยที่ท่านผู้ใหญ่ว่าเนี่ยนะที่นั่นเขามีอะไรอควาเรียมใช่ไหม
อควาเรียม
อควาเรียม
อควาเรียมมีพันธุ์สัตว์น้ำมีอะไรต่างๆเนี่ยนะท่านผู้ใหญ่มีแนวคิดอย่างไปถึงอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ ก็คือใช่ค่ะเพราะว่าของบึงบอระเพ็ดก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องระบบน้ำอะค่ะเรื่องระบบ รอบๆบึงบอระเพ็ดเนี่ยค่ะคือว่าต้องเข้าไปปรับปรุงอีกเยอะเลยค่ะเขาเรียกอะไรนะคะยังไม่สะอาดพอแล้วยัง
อืม
ไม่สะดวกอะค่ะยังไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะถนนรอบๆอะไรต่างสถานที่อะค่ะยังไม่เอื้ออำนวยและยังไม่ดีพอค่ะเราต้องเข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็จัดสวนรอบๆแล้วก็จัดระบบสาธารณูปโภคให้ดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
ผู้ใหญ่ได้ทำ landscape ไว้บ้างยังครับ
ในใจในใจ
ก็ทั้งหมดเนี่ยคือว่ามีคิดไว้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าได้เป็นนายกอบจก็คงว่าได้บูรณาการตามที่คิดไว้อะค่ะ
ใช่
อืมครับ
คือในข้อ2เนี่ยนะฮะเนี่ยจะประสานทุกภาคส่วนจัดให้มีพื้นที่ การที่ทำการเกษตรให้ชัดเจนเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งแสดงว่าณปัจจุบันการเกษตรในรอบบึงบรเพชรมีความขัดแย้งกันนะฮะหรือยังไงครับ
ก็คืออย่างที่บอกไงคะว่าพื้นที่อะค่ะพื้นที่รอบๆบึงบรเพชรอะค่ะมีการบุกรุกอะค่ะแล้วก็คือว่ายัง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ชัดเจนค่ะเราต้องเข้าไปทำให้พื้นที่ตรงนั้นชัดเจนก่อน
ไม่ชัดเจนเนี่ยหมายถึงว่าไม่ชัดเจนเรื่องแนวเขตหรือไม่ชัดเจนเรื่องแนวทางการทำว่าจะพัฒนา
ถูก แนวเขตค่ะแนวเขตค่ะ
อ๋อ
มันเป็นพื้นที่สาธารณะหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับแล้วก็มีการบุกรุก
มันทับซ้อนด้วยค่ะ
อ๋อแล้วมีการ
มันทับซ้อน
บุกรุกมีการ
บุกรุก
อยู่
บุกรุกเยอะไหมครับ
อืม
70% ได้ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
อ๋
อืม
อืมอืมอืม
อ
ทีนี้เราถึงบอกว่าคือต้องเข้าไป
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ครับ
ทำให้มันชัดเจน
ให้
โอเค
ก่อนค่ะแล้วถึง
มันชัดเจนมากขึ้นโอเค
ครับครับครับ
เข้าใจฮะเข้าใจ
ก็คือว่าการไปปรับปรุงเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องไปทำให้ระบบพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันมีการใช้กันอย่างถูกต้องแล้วก็ร่วมมือกันนะครับประมาณนั้นโอเคครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ ทำให้ประชาชน
ครับ
ตรงนั้นนะคะไม่เดือดร้อนแล้วก็
ครับครับ
มีที่ทำกินนะคะต้องชัดเจนตรงพื้นที่ก่อนนะคะ
อืม ครับ
อ๋อ
เราถึงจะทำอะไรได้
อืม
โอเค
มากค่ะ
เข้าใจเข้าใจแสดงว่าต้องไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
ครับ
หลายหน่วยเพราะบึงบรเพชรนี่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ใช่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 
หลายหน่วยไม่ใช่แค่ไม่ใช่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
อืมอืมอืมครับ
ครับ เนี่ยฮะ มีกรมอุทยานอยู่ด้วยไหม
แล้ว มีกรมชลประทานมีอะไรนี่เข้าไปเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดที่นั่นครับ
เออ ใช่ใช่อ่าครับอืม
ครับ
ค่ะก็ต้องบูรณาการ
นะ
ครับ
ทั้งทางด้านภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนนะคะ
ครับครับ
ครับนะฮะ
คราวนี้มันมาโยงถึงข้อ3อะครับว่าปรับปรุงบึงบรเพชรอีกนะครับให้มีปริมาณน้ำเพียงพอคราวนี้เนี่ยจะทำยังไงครับจะเอาน้ำจากที่ไหนไปใส่บึงบรเพชรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือผ่านน้ำจากแม่น้ำยมแม่น้ำน่านแล้ว
อืม
มาค่ะเข้าสู่บึงบรเพชรนะคะ
ผันนี่โดยการไปขุดคลองไส้ไก่หรือว่าจะใช้เครื่องสูบน้ำหรือจะยังไงครับ
คือระบบการกระจายน้ำของบึงบรเพชรเนี่ยคือบางสถานที่มันประตูน้ำมันอาจจะพังอาจจะตื้นเขินเราก็ต้องเข้าไปดูระบบการผ่านน้ำเข้ามามันมีคลองเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อครับครับ
อืม
คือคลองมัน
ก็เราต้องเข้าไปขุดลอกอะค่ะคลองสาขาต่างๆอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ซึ่งแสดงว่าตอนนี้น้ำในบึงบอระเพ็ดเนี่ยพอถึงหน้าแล้งก็ไม่เพียงพอ
คือเพียงพอกับการท่องเที่ยวแต่ไม่เพียงพอต่อการเกษตร
อ่าในการใช้ครับอืม
นะ เนี่ย ก็คงใช้ประมาณนั้น
ก็คือส่วนมากในบึงอะค่ะมีแต่ขยะมูลฝอยแล้วก็ขยะธรรมชาตินะคะขาดการดูแลอย่างจริงจังค่ะเราก็ต้องเข้าไปดูแลเรื่องนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าบึงบอระเพ็ดเนี่ยตื้นเขินขึ้นมาทุกปีนะ
ใช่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 
นะเพราะทับถมทับถมเข้า
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มา นะครับเออเออ
ค่ะ
นะฮะ มาถึงข้อที่4ฮะข้อที่4นะครับด้านงบประมาณนะฮะ จะบริหารงบประมาณด้วยความสุจริตโปร่งใส
ค่ะ
ตรวจสอบได้ใช้ภาษีทุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของคนปากน้ำโพ
อ่า
นะ มีปากน้ำโพคือน่าจะเป็นนโยบายหลักของเสรีรวมไทยมั้ง
อ่า ใช่
ใช่ป่ะครับ
<laughs> ก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วก็คือทราบกันอยู่แล้วค่ะว่าท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทท่านสุจริตอยู่แล้วใช่ไหมคะโปร่งใสอยู่แล้วค่ะ
ผู้ใหญ่ อืม ครับ
ทางเราก็ดำเนินตามท่านมาโดยตลอดอะค่ะ
อ่า
ทีนี้เนี่ย
ก็จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่าแล้วก็โปร่งใสอะค่ะ
ครับ ครับทีนี้เนี่ยถึงกับขั้นถึงกับมีการกำหนดเป็นนโยบายเนี่ยแสดงว่า มันทำให้คือเดิมเนี่ยมองเห็นว่ามันไม่ค่อยปกติใช่ไหมครับเลยจำเป็นต้องมีการทำเป็นนโยบายขึ้นมา
ค่ะที่ผ่านมาก็จะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะมีงบประมาณที่ผ่านมาของคนนครสวรรค์ก็
อืม
คือย่อมรู้ดีอะค่ะว่าใช้งบประมาณกันยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะตัวดิฉันเองก็เลย ก็ไม่ขออนุญาตพูดนะคะ
ครับครับ
ครับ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 
ก็คืออย่างที่ทราบกันอยู่ค่ะก็จะเข้าไปทำงานอย่างที่บอกค่ะด้วยความสุจริตและก็โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะคะ
ครับครับ
อ่า นะ
ทางกลุ่มเสรีรวมไทยของผู้ใหญ่เนี่ยนะ ลงสมัครอบนายกอบจคนเดียวหรือส่งทุกเขตที่เลือกสจด้วย
350 เขตนี้รู้สึกว่าจะส่งตัวดิฉันคนเดียวค่ะทั่วประเทศอะค่ะเป็นลงสมัครของนายกอบจค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วสจใน
สจ
สจสจ
นครสวรรค์นี่ส่งด้วยไหมครับ
สจมีอยู่3เขตค่ะ
อ๋อครับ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 
อ๋อทั้งสาม
อืม
อืม
เขตใช่ไหม
ครับ
มีสามเขตนครสวรรค์กี่เขตนะ
นครในตัวเมืองไม่มีค่ะมีบรรพต2เขตค่ะแล้วก็แม่วง1เขตค่ะ
อืมอืม
อ๋อครับครับ
ครับ
ครบทุกเขตนะไอ้ยครบทุก
ครบ
อ่าฮะ
ไม่
ไม่ครบ
ไม่ครบไม่ครบทุกเขตว่า
ครบค่ะมี
อืมอืมอืม
งั้นเนี่ยนะฮะแต่ว่าท่านผู้ใหญ่เนี่ยมาสู้นะนายกอบจที่นครสวรรค์นะครับ
ค่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกด้วยค่ะ
นะฮะ เออ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็ดูเนี่ยถึงนะ
แล้วก็เป็นคนเดียวในพรรคเสรีรวมไทยด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ
เออ
อืม
นะนะไปสู้ผู้ชายนะ
อืม อืมครับ
ค่ะ
อ่า
ครับ
เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยจังหวัดใหญ่ครับ
ฮะ ประสบการณ์จาก
ค่ะ
การเป็นผู้ใหญ่มาพอจะสู้กับผู้ชายไหวไหม
คิดว่าไม่ใช่อุปสรรคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนมีความรู้ความสามารถของแต่ละคนต่างกันไปแต่ว่าหนูมองเห็นว่าอย่างตัวหนูเองอะค่ะเป็นคนของนครสวรรค์เป็นผู้ใหญ่บ้านเราอยู่กับประชาชนมาโดยตลอดนะคะเรารับทราบปัญหาของชาวบ้านใช่ไหมคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วตัวหนูเองก็เป็นเกษตรกรหนูถึงมาผลักดันที่จะทำเรื่องน้ำอะค่ะหนูก็เป็นคนทำนาเวลา จะใช้น้ำทำนาหนูก็ไม่มีหนูก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูก็อยากเข้ามาทำงานตรงนี้ค่ะ
อืม
มา
อืม
ครับ
ผลักดันตรงนี้มากๆเลย
ครับ ครับ
โทษนะครับผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่อยู่ที่ ที่ไหนนะครับ
หนูเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านดอนโม่ค่ะหมู่8ตำบลสระแก้วอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านมา8ปีแล้วก็ได้ลาออกค่ะ
อืม
อ๋อครับ
อืม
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 มาลงสส เขต6ของนครสวรรค์นะคะแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมคะก็มาลงสมัครนายกอบจนครสวรรค์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับครับ
ครับครับ
อืมนะฮะ มาถึงข้อนโยบายข้อที่5ฮะ
ครับ
ด้านการศึกษานะอยากให้ผู้ใหญ่ว่าไปเลยฮะว่าจะเน้นด้านการศึกษาเพื่อ ทำให้การศึกษาเป็นดิจิทัลเป็น 4.0 ยังไงครับเชิญครับ
ก็คืออย่างที่บอกเรื่องตอนนี้ก็คืออย่างที่มองว่าด้านเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะก็เลย
ครับ
จะมากระตุ้นเกี่ยวกับว่าให้ ส่งเสริมเนี่ยการเรียนการสอนด้านดิจิทัล ในยุค 4.0 นะคะสร้างรายได้ในการประกอบอาชีพแล้วก็หาอาชีพเสริมระหว่างเรียนระดับอาชีวะและก็อุดมศึกษานะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะแผนยุทธศาสตร์จังหวัดที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างเต็มกำลังนะคะที่สามารถทำได้ก็คือจะประสานกับ สถานศึกษาต่างๆนะคะแล้วก็จะสนับสนุน ในเรื่องต่างๆนะคะที่ทางสถานศึกษาเขาต้องการนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับระบบการเรียนการสอนนะคะว่า ต้องการอะไรเราก็สนับสนุน นะคะ
อืม
ตัวอบจเองนี่มีโรงเรียนของตัวเองไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอบจก็จะทำหน้าที่ในแง่ของการส่งเสริมช่วยเหลือ นะครับโรงเรียนต่างๆที่สังกัดท้องถิ่นหรือสังกัดสพทอะไรทำนองอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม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 
อืม
ก็จะส่งเสริมทางด้านดิจิทัล นะครับ
ทุกๆทางอะค่ะที่สามารถทำได้จะทำให้เป็นบูรณาการมากที่สุดอะค่ะ
ทุกทาง
อืม
ครับครับ
นะฮะ มาถึงข้อที่6ครับข้อที่6
เรื่องยาเสพติด
เรื่องยาเสพติด
อ่า
ยาเสพติดนครสวรรค์เยอะเหรอฮะถึงต้องมีนโยบายข้อนี้ครับ
มีทุกที่แหละค่ะหนูว่านะคะแต่
อ่า
ครับ
ว่าแต่ละทุกจังหวัด มีปัญหาหนักๆนะหนูคิดว่าแต่เราจะเข้าถึงหรือเปล่าค่ะอยากสนับสนุน เรื่องนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ
เออ
ในแง่ของผู้ใหญ่คิดจะสนับสนุนยังไงฮะจะทำยังไงครับ
ก็คือสนับสนุนหน่วยงานที่เขาที่เกี่ยวข้องอะค่ะเกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามยาเสพติดนะคะให้มันจริงจังนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัวแล้วก็หน่วยงานของรัฐต่างๆอะค่ะ
อืม อืม ครับอืม
ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดอะค่ะ
อืมอืมอืม
ครับ นะ ท้ายนี้ฮะท้ายนี้ก็ ขออนุญาตให้ทางผู้ใหญ่ได้
ฝาก
ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับนะฮะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ได้คุยกับ ชาวนครสวรรค์ สักนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ
อ๋อสิ่งที่สำคัญนะคะหนูก็มีอีกนโยบายหนึ่งนะคะอยากฝากไว้นะคะปกติแล้วเนี่ยนครสวรรค์เป็นเมืองแห่งศาสนานะคะเป็นจุดศูนย์รวมแห่ง ชาติพันธุ์ไทยจีนแล้วก็อีกหลายศาสนานะคะซึ่งล้วนแต่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นที่รู้จักของคนในประเทศนะคะเช่นเทศกาลตรุษจีนนะคะก็คือนครสวรรค์จะโด่งดังที่บอกว่าเรื่องคณะสิงโตมังกรแล้วก็จะมี
อ่าฮะ ครับ
ลิเกนะคะที่ดังๆอะค่ะคือจะเข้าไปสนับสนุนดูและดูแลเป็นอย่างยิ่งนะคะตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ ดิฉันนะคะก็ขอฝากนะคะ ผู้ใหญ่นุ้ยนะคะเบอร์ 2นะคะเป็นนายกอบจนครสวรรค์ด้วยนะคะเป็นผู้หญิงคนแรกและเพียงคนเดียวที่ลงสมัคร
ครับ
เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะสู้ศึกในครั้งนี้ด้วยความตั้งใจที่อยากจะมุ่งมั่นพัฒนาบ้านเกิดนะคะให้เจริญก้าวหน้านะคะขอโอกาสให้ดิฉันนางสาวสิริลักษณ์บัณฑิตศิลศักดิ์นะคะได้เข้าไปเป็นนายกอบจนครสวรรค์ด้วยนะคะก็คิดว่าจะทำงานด้วยความสามารถของดิฉันได้เต็มกำลังอะค่ะ
ครับ
เท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับ
ครับ ครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่นุ้ยนะครับคุณศิริลักษณ์ บัณฑิตศิลศักดิ์เบอร์
บัณฑิตศิลศักดิ์นะ
2นะครับนายกอบจ.นครสวรรค์ก็ให้ชาวนครสวรรค์พิจารณา
ค่ะ
ว่าจะเลือกใครที่มาเป็นผู้บริหารที่จะทำความเจริญก้าวหน้าให้ท้องถิ่น ให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ให้จังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดที่
ค่ะ
ไม่ใช่ผ่านไปผ่านมาต้องแวะท่องเที่ยวด้วยแวะอะไรด้วยอย่างน้อยแวะกินอาหารแวะ
อืม ครับ ครับ
พักรีสอร์ทตรงนั้นนะครับก็ขอขอบคุณ
ครับครับ
ผู้ใหญ่นุ้ยมากนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ได้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ